สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ยังอยู่ในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำการทดลองครั้งที่ 3 มาดูว่าคุณครูจะพาเด็กๆมาทดลองเรื่องอะไร เด็กๆก็ได้เห็นแล้วนะคะ ภาพก็คือผักกาดเปลี่ยนสี ผักกาดเปลี่ยนสีก่อนที่จะมาทำการทดลองนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ก่อนว่ามีอะไรบ้าง 1. น้ำเปล่า น้ำเปล่านี้นะคะ1ขวดเลย 2. แก้วพลาสติกใส ต้องใสนะคะถึงจะเห็นชัดนะคะ 3. สีผสมอาหาร วันนี้คุณครูมีสีผสมอาหารอยู่4สีนะคะ มีสีน้ำเงิน ชมพู เขียว และเหลือง ต่อไปตัวชูโรงเลยก็คือผักกาดค่ะ ผักกาดขาวนะคะ เรามาดูวิธีการทดลองขั้นตอนแรกกันค่ะ คุณครูก็จะเทน้ำนะคะ ลงไปในแก้ว ทั้ง4แก้ว คุณครูจะเทน้ำลงไปพอสมควรนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ไม่ต้องน้อยมากนะคะ ให้สามารถท่วมตรงก้านผักกาดได้นะคะ เสร็จแล้วคุณครูจะผสมสี ลงไป1สีนะคะ สีที่2อันนี้คุณครู ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีที่3และสีสุดท้ายคือสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกัน คุณครูจะใส่ ผักกาดลงไปนะคะ ในอันแรกสีน้ำเงิน สีฟ้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูเก็บสีก่อนนะ เด็กๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ เด็กๆจะได้เห็นชัดๆ ต่อไป ผักกาดใส่สีแดง สีชมพูนั่นเองนะคะ ต่อไปสีเขียว และอันสุดท้ายคือสีเหลืองนะคะไว้ถึง 5-6 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าผลจะเป็นอย่างไร ขณะนี้นะคะ 5-6 ชั่วโมงแล้วที่คุณครูเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆมาดูกันว่าผลเป็นแบบอย่างไรเอาเด็กๆมาดูก่อนนะคะผักกาดสีเปลี่ยนไหมคะ ให้เด็กๆมองดูสังเกตดูนะคะ สีนี้คือสีน้ำเงินเปลี่ยนหรือเปล่า ครูจะเปรียบเทียบนะคะ อันที่ยังไม่ได้ทำนะคะ สีที่1นะคะ ต่อไปมาดูสีที่2ครูจะดึงใบขึ้นมาให้ดูนะคะ ถ้าเราดึงมาทั้งต้นเราก็จะเห็นนะคะ แต่เราดึงใบมาให้ดูก่อนนะคะ เปรียบเทียบของ อันที่ยังไม่ได้ลงไปนะคะ สีจะเปลี่ยนนะคะ ต่อไปมาดู อันที่3คือสีเขียวค่ะสีเขียวนะคะสีเขียวก็จะแตกต่างจากเดิมแล้วก็จะเห็นชัดเลยนี่คือ ใบที่ไม่ได้ลงนะคะ และสุดท้ายค่ะสีเหลืองค่ะ สีเหลืองนะคะและคุณครูจะให้เด็กๆดูใบที่ยังไม่ได้ลงไปในสีค่ะ เด็กๆเห็นความแตกต่างไหมคะ ว่ามันเป็นแบบไรเด็กๆอยาก ชอบสีอะไรอยากทำสีอะไรก็ลองทำดูที่บ้านนะคะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อสีผสมอาหารซึ่งไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะว่านำมาผสมอาหารแล้วเรารับประทานได้แต่ถ้าเราจะทำแบบนี้เราจะนำมารับประทานไม่ได้นะคะต้องแปรรูปให้มันสุกซะก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเด็กๆที่จะทำที่บ้านนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยหาอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะแล้วลองทำเล่นดูที่บ้านคุณครูคิดว่าเด็กๆทำได้นะคะ แล้ว ในสัปดาห์ในคลิปหน้านะคะเด็กๆจะมาพบกับการทดลองอะไรต่อไปเดี๋ยวพบกันนะคะวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ